เอาละครับเกมเริ่มครับครึ่งหลัง สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเหลนยาปังกับทางด้านอาจารย์นนท์ อุ้ยยิงครับติดบล็อกสวนแล้วครับบอล บอลให้มาโซโลมองโซโลมองเปลี่ยนไปที่เจ้าตีทันไหมยังได้อยู่ทางขวาทางขวายัดเลยครับจังหวะนี้ติดอยู่ถือเข้าไปตั้งใหม่มอน มอนเหยียบคืนตีถือกลับไปตั้งใหม่เลยครับอาจารย์นนท์ช่วงแรกนี่เป็นทางด้านอาจารย์นนท์ครับของเกมได้อยู่ ของกลางครับบอลเปลี่ยนทางซ้าย จังหวะเราคืนกลับไปตั้งใหม่เลยฮะ ยังเคาะบอลต่อบอลกันอยู่ครับด้านหน้า บอลเปลี่ยนมาทางซ้ายเป่าไว้แล้วโอ้โหวิ่งมาโดนเกือบทันครับ บอล โดนเข้าไว้เลยพลิกสวยครับมา เปลี่ยนมาทางซ้าย หลอกยิงไกลไหมโอ้โห หักเข้ากลางแล้วยิงไกลกว่านี้ครับ ข้ามคานไป เดี๋ยวนะฮะติดตามดูเทปบันทึกภาพการแข่งขันครับผลงานตัวเองรวมไปถึงทีมตัวเองนะครับได้ใน Facebook นะครับ Midfield Football Club ครับ โอ้ไม่เข้าใจกันแต่เป็นการชะลอบอลครับ จริงกว่านี้ไอ้ครับโอ้ยเตะมุมฮะ ชิปมาบอลลงทิ้ง ทำชิงมาทางขวาโอ้โหหนึ่งเคลียร์ทิ้งเคลียร์มาจังหวะนี้โอ้โห ฝาวครับ วันนี้เขาเป็นการกระแทกครับเห็นเร็วได้นะฮะ เห็นมาทางขวา มาโนด เสือโนดล็อกจะผ่านไม่ไว้ผ่านแล้วตัวนี้ เปลี่ยนกันไล่ต่อไล่ครับถึงจะไปตั้งใหม่ครับดู ไปทางซ้ายหนึ่ง หนึ่งไปแล้ว หมายความไวครับแบ็คตัวนี้บอลยังไม่ออกครับออกแล้วออกทางซ้ายนะเล่นมา ไปทางซ้ายเอาเล่นมาครับโอ้โหเล่นไป เล่นลงไปทางขวาอีกที ดูดไอ้เข้ามามาโนดมาโนดจะไปจะไปได้ไหมเจอบอล ไอ้ก็กลางเตะทิ้งเอาเฮ้ยบอลอยู่หน้าประตูโอ้ย อ่า เป็นให้เตะมุมครับ ชิปมาอีกแล้วโอ้โหตีครับมามาโมงกัดทิ้งออกไปได้ก่อนครับทุ่มมา โมงคืนหนึ่ง หลังจากนี้ก็ได้ทุ่มต่อครับ เปลี่ยนตัวครับ อ้าวมาแล้วครับ playmaker อีกคนนึงครับเจ้าไข่ สอดซ้อนกันพยายามอย่าใส่กุญแจนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปล็อกคอไปล็อกคอ เดี๋ยวเพื่อนออกไม่ได้นะครับคันที่จะออกนะครับ เปิดยาว โผล่มาตรงกลางมาโดนยิงเลยยิงเลยพอดีโอ้โห ยิงหักคอเข้าไปครับ ผมออฟก็จังหวะนี้พักบอลกลับมาครับมาโนด ยิงด้วยขวาหมุนบอกว่าหักดีเหลือเกินครับเสียบเข้าเสาแรกเลยครับเอาเลยครับ เบาไปหรือเปล่าโอ้โห ออฟ ทำที่ถามมาโน่ไหมครับหัวสั่นเลยครับวิ่งอยู่นี้ยังทันอยู่ยังทันเฉยมาได้ด้วยไปได้ไหมสองคนเอาตัวบังตัวบังเสร็จคืนคืนหนึ่งหนึ่งอยู่วันนี้บอลไหลออกไปครับโดนหนึ่งออกครับจังหวะนี้อ่า โอ้โหมาโน่เป็นคู่สปีดต้นนี้ จัดจ้านดีเหลือเกินครับ เปลี่ยนทางซ้าย กลับไปเซตใหม่ฮะ ตี บอลให้มาตีอีกที ตีขึ้นมาพี่บอล บอลเปลี่ยนมาทางซ้าย สองปัดได้โค้งจังหวะนี้โอ้โห ชนคานครับ โอ้โหดึงจังหวะเข้าขวาแล้วปั่นมาคู่นี้เห็นเห็นเลยนะฮะปั่นละเอียดยิบเลยครับตอนนี้บอกว่าหลุดข้ามคานออกไปนิดเดียว ขอโมงคืนแล้ว แตะแรงไปหน่อยครับตอนนี้อยู่ที่ตี ตัวว่างตีเข้าไป ติดมาในวันนี้โมงทิ้งไปเอาบอลดักได้แล้ว ต้องหูสกัดทิ้งมา ดูว่าออฟตอนนี้เก็บบอลได้ดีจริงครับข้างหน้า ไหลต่อไปรอดรอดแปดจังหวะนี้โอ้โห ยากกว่าลูกเมื่อกี้นะครับ แปรออกเอ้ยง่ายกว่าลูกเมื่อกี้แปรออกครับ เอาได้อีกที โอ้โหออฟมาแล้วครับสามคน ไล่มาโนด จับจ่ายโอ้ยิงเหรอครับโอ้โห ยิงหรือจ่ายครับ สารภาพด่วนๆครับโอ้โห โอ้โหยิงท่าแปลกๆเลยที่เข้าครับ โอ้โหเกือบไปนะมาเมื่อสักครู่นะสองจิตสองใจครับ สกอร์เป็นสามหนึ่งเลยครับจังหวะสวนกลับครับเมื่อสักครู่ เราจะออกลูกมาอีกทีนึงฮะ ยังมีเวลาครับอาจารย์นนท์ เป็นแปดนาทีเท่านั้นบอลบอลพลิกเข้าซ้ายสวยมากครับยิงจังหวะนี้โอ้โห จังหวะพลิกนี่ทำไปสวยเลยนะฮะจังหวะยิงก็กดไม่ลงครับ แต่เราเตะมาครับสาวโต เจ้าแม่ครับเป้าหมายแน่นอนครับเจ้าออฟ เปิดไว้ถึงจังหวะนี้โหมาสวยครับ ไปมาบอล โอ้โหรวมอย่างนี้ฟาวแน่นอนครับอ่าไหนฮะต้องระวังครับหลายต่อหลายครั้งนะครับนี่ครับผู้ตัดสินให้ใบเหลืองเลยครับ ฟาวค่อนข้างถี่ครับ ฟาวบอกว่าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับแต่ฟาวเยอะฮะผู้ตัดสินย่อมาให้ ใบเหลืองครับจังหวะนี้ ฟรีคิกครับ ใครยิงแต่ครับโอ้โหจังหวะนี้ อุดไม่ออกอีกแล้วครับเดชยาปังให้เข้ากลาง ได้ไหมตัวเองมาได้จังหวะบอลไม่มีเพื่อนชิปมา ออฟพักออกลง โดนกับบอลออฟนี่ใหญ่ครับดูครับ วันนี้เปิดไม่ผ่านพี่บอล อ๋อ อ๋อโอ้โหแล้วอุดฟาวครับมาจากด้านหลังครับจังหวะนี้ เดินไวเลยครับ เจ้าไข่ ไข่ให้มาบอลพี่บอลพี่บอลเข้าซ้ายเข้าซ้ายไม่ยิงให้ใครโอ้โห แรงครับแม่ นี่ครับต้องฝากบอลนี่เหลือสิบห้าครับศูนย์หน้าของอาจารย์นนท์ไม่เยอะฮะแล้วก็มีตัวสอดอย่างเจ้าไข่อย่างพี่บอลนี่นะครับขอให้ทำเกมอาจารย์นนท์ ส่วนตรงนี้ครับเหลือยาฝั่งครับ ตัวเขาได้ประตูขึ้นนำนี่บอกว่าเข้าทางเลยนะครับรับและสวนครับจังหวะของพวกเขา โดยทิ้งศูนย์หน้าออฟเนี่ยครับ ตัวใหญ่ครับลูกล่างแกสรีระนี่ ดีเลยครับ ไปทุ่มครับ ถูกคืนกลับมา ไปกันใหม่ครับตาหนน ไหลไปทางขวาครับตีสิบนาทีครับ สิบนาที อาจารย์นนท์ตามหลังสองลูกครับต้องหาลูกที่สองพวกเขาก่อนนะ หาเช็คขึ้นมา หายบ้านวันนี้ทำชิงมาอ๋อสวยเลยครับอ๋อยิงติดบล็อกโอ้โหดูครับช่วยกันบล็อกดีเหลือเกินครับเลยยะฝั่งแล้วจะสวนไม่ได้ครับตีอีกทีตีใส่มาตรงกลางอ๋อ ไหลต่อตีจับคืนโอ้โหแต่เล่นลูกซูดไม่ได้ครับแม่ไม่ผ่านครับโตโลป้องยิงกันแหลบครับมา ราคาร้อยห้าสิบศพครับ เตะมุม อยู่ที่เส้นครับอยู่ที่เส้น บอลเนี่ยโอ้โหนี่ครับ ระเบิดครับปืนใหญ่ครับลงมากระบอกแล้วครับตะปอน บอล ถือกลับไปครับตีปั๊มที่บอลปั๊มที่บอลเล่นที่บอลสุดท้ายได้ทุ่มครับโอ้โห เปลี่ยนตัวครับ
I would like to share with you my super power treatment that will keep your skin vibrant and smooth. It's a simple three steps routine.
ถึงมามาโน่ เดี๋ยวฝั่งได้บอลครับเข้าตรงกลางมาเหมือนจะทำชิ่งครับเหมือนจะชิ่งเลยแล้วหลุดมาเปลี่ยนไหลต่อไหลเอ้าแล้วยังได้อยู่ยังได้อยู่วันนี้ครับยิงต่อแรกโอ้โห บอกว่าเหลี่ยมครับจังหวะนี้เอาไม่อยู่ครับโอ้โหเป็นสี่เลยครับ นี่ครับเหลือยะปังสวนอีกแล้วครับเนี่ยครับรอจังหวะ รับเจ๋งๆครับขอสวนครับแล้วเน้นได้จริงๆนะฮะแผนนี้นี่โอ้โห
ไม่รู้อ่ะนี่เพิ่งคู่สองเอง อืม อันจ่ายค่าน้ำสตรอเบอรี่ไปก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยว เอออ่ะตอนถ่ายวีดีโอเสร็จอ่ะไปเอาน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็ไปขาย
จังหวะนี้เจ้าไข่ไปฟาวครับ ฟาวเจ้าดิวครับเพิ่งลงมาฟังสัญญาณนะฮะฟังสัญญาณข้ามแดนมา
ก็ตอนนี้ก็มีแค่สามร้อย ไม่ก็ยังไม่ได้ไงหมายถึงว่าตอนเนี้ย
ดูนี่บอกว่าเป็น นักเตะที่ดีได้บอลได้ค่อนข้างหนักเลยนะฮะดูดิ ฉลับนิดนึงครับเอาจะอ๋อเรียบได้เอาแล้วครับมันอยู่ที่บอล บอลให้มาอ๋อ อ๋อ ทำยังไงครับเปลี่ยนมาครับติดเจ้าดิวครับเล่นครับมาโนดมาโนดจะไปอ๋อจะไปโอ้โหดูครับอะไรจะเบอร์นั้นครับตามขาหลอกอีกอะไรกันนักกันหนาครับโอ้จะยิงไม่ได้ยิงกันมันสุดท้ายไปโดนสุดท้ายบอลออกไปแล้วครับโอ้โห อะไรหลอกหลอนอะไรกันขนาดนั้นครับอ่า โอ้โหโอ้โหสุดท้ายฟาวครับน่าวันนี้ โอ้โหดูครับมาโนยคล่องจริงครับ ซ้ายทีขวาทีแกเลื้อยโอ้โหเลื้อยมันเลยครับ ฟรีคิกครับ ฟรีคิก ชิปไม่ได้เอาแล้วครับมอน ไปที่ใคร ก็ใครใครสวนมาใครจ่ายหลุดเลยชิปมาตัวนี้จะบอลเอาเลยครับไล่มาครับสองต่อสี่ เจ็ดนาทีครับเวลา เปลี่ยนตัวครับ ทางด้านอาจารย์นนท์เปลี่ยนตัวทางด้านเหรียญจับปากก็เปลี่ยนเหมือนกันครับมาโน่ครับ <laughs> โอ้เรียบร้อยครับ หมดแล้วครับเดี๋ยวออกไปพักก่อนครับ โอ้โห ไล่มาครับสี่สอง มาได้ปั๊มบอลกันจังหวะนี้ทุ่มต่อฮะ ถูกไหมครับดิว เจ้าดิวจังหวะนี้ไปกระแทกด้านหลังครับจังหวะนี้ฟาวล์ หกนาทีครับเวลา เฮ้ยโอ้ยต่อตู ชกทิ้งไว้ได้ครับจังหวะนี้ ยิงได้ดีเลยครับ ถูกต่อครับ เดี๋ยวจะปัง คุณมาออฟหมู่ได้ครับ <laughs> แต่ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ไปไปลูกทุ่มครับ จานนท์ ทุ่มมาทางขวา บอล บอลตัวบ้างให้มาที่เจ้าปอน ปอนโอ้โหไม่ทันเลยวันนี้ออกไปแล้วฮะลูกทุ่มมา ถึงเส้นครับจ๊อบ จ๊อบจะไปวันนี้มีเปิดปุ่มเข้ามาครับระวังด้วยครับระวังด้วย ดูที่ครับ ซ้ายครับจะเอาอีกแล้วครับเท้าซ้ายแกขมังเลยด้วยครับ เดินออกมากำแพงครับ ถึงให้ใบเหลืองครับแม่วันนี้ก้าวขาออกมาครับเก้าถึงสองเก้าเมื่อสักครู่ ดีคิกครับ เตะใหม่ครับ อุ้ยผู้สาวตูรับได้ ขอกลางมาพี่บอล บอลไม่รู้จะไปทางไหนครับโอ้โหดูปีกก็ดีครับเลยนะฝั่งให้มาที่เจ้าไข่เจ้าไข่ทางขวาดึงกลับมาสวยเข้ากลางมาบอล บอลให้มาเจ้าอ๋อ อ๋อเป็นมาพี่บอลพี่บอลพี่บอลยิงเยอะนี้โอ้โหติดบล็อกติดบล็อกดูสวนอีกแล้วครับสวนอีกแล้วทันไหม ผู้สาวตัวออกมาเล่นได้ครับเราบอลไปโดนตะข่ายด้านบนครับลูกทุ่มนะ คุณไปนะครับคุณไปนะบัวพบกับทางด้านไม้เรือนะครับ ตรงกลางไม่ดีอยู่ที่เจ้าไข่จะไปคู่ขู่โดนดักไว้นิดนึง แล้วจังหวะนี้ที่บอลครับที่บอล เจ้าไข่ไข่มาพี่บอลโอ้โหจับบอลล่างแล้วเตะทิ้งครับโอ้โห อ่าเคลียร์ก่อนครับเคลียร์ก่อนเลย ทุ่มมา พี่มอนตีออกไปครับอ๋อ ตีมาบอลสวยเลยครับ ดึงเข้าซ้าย ฟาวครับโอ้โหมีขาที่ไปขัดไว้นิดนึงฮะจังหวะนี้สียอมาให้ฟาวครับสามนาทีเวลาครับ กับอีกสองลูกครับไหวไม่ไหวฮะ เอาละครับดูลูกฟรีคิกครับ ปอนครับยิงอยู่นี้ติดบล็อกครับ กำแพงยืนมาดีครับ แต่มุมฮะ เล่นสั้นมาเลยครับบอลยิงอุ้ย ท้ายนี่ ไม่ฉลับครับบอลดียิงแรงมากครับแต่ไม่ตรงกรอบครับ เวลาเหลือสองนาที เดี๋ยวแม่ครับ เปิดยาว อ๋อครับโมงมาปอน ปอนได้มาบอลให้ออกดันตกไข่ทีนะครับไข่พีเข้าซ้ายไข่ให้มาปอนไม่ถึงครับบอลอยู่ที่พี่บอลดีดี ยัดเข้ามาต่อต่อครับพี่บอลโอ้โหครับบอลไม่เจอ นี่คือทำไมเจ้าไข่แพ้เรียบร้อยครับไล่มาครับสามประตูต่อสี่เอาละฮะนาทีเศษครับ เจ้าไข่ครับ แต่เน้นๆเข้าไปครับเมื่อสักครู่ ไล่มาเป็นสามประตูต่อสี่ครับ เอาแล้วบอลบอล อ้าวโหวิ่งให้ไม่เข้าใจกันบอลยังไม่โดนตะข่ายนะฮะเล่นมา บอลเอาบอลลงสวย โซโลมอนให้มาบอลแล้วไข่ไม่ได้ครับโอ้โหโดนจิ้มทิ้งไปก่อนครับเราเตะทิ้งมามาโนดอีกแล้วมาโนดมาโนดจะไปบอลอยู่ไหนเอาแล้วครับเจ้าไข่ดีมาทางด้านขวาโอ้โหยังติดบล็อกครับแม่หนึ่งนี่มาบล็อกไวเลยครับ ลูกทุ่มครับช่วงท้ายของอาจารย์นนท์ ว่าจะเสียงไม่แหบก็ต้องแหบนะครับตอนนี้ แล้วก็ไปเดี๋ยวดีบอลครับตีทิ้งออกมาเตะทิ้งออกไป บอลเล่นมาบอลอยู่ไหนหากันอยู่ล็อกไปสองสองได้ไหมสองไม่ได้ครับออฟ แต่ลงตัวนี้โอ้เสียให้ฟาวครับโอ้โห เหมือนมีตัวไปกำไว้ครับว่า ว่านี้แตะลงไปแล้วแล้วก็มีเหมือนมีตัวไปขวางไว้ครับ ขัดขวางการเล่นของคู่สู้ครับมาอีกทีครับเวลายังมีครับสามสิบวินาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บ ดูว่ามากน้อยขนาดไหนครับ สีคิครับเจ้าดิวอยู่ที่บอล โอ้โห ดูครับอาจารย์นนท์ เอาดิวเป็นลมครับ หวังด้วยครับจังหวะเข้าบอลกันเอาครับปล่อยมาปอนปอน หลุดเลยครับบอล จับล็อกล็อกเข้าขวายิงวันนี้มาเซฟครับเตะที่เขาขู่เฉียวหน้าปากประตูตัวเองมาหน่อยเดียวครับ โอ้จังหวะเคลียร์ เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับตอนนี้ไปเข้าซ้ายเข้าซ้ายมุมจิ้งคืนจับบอลจับ บอลปัดในโค้งโอ้โหดิวจับทิ้งได้ ทางขวาอีกทีอาจารย์นนท์อาจารย์นนท์ชิปมาเสาแปดบอลมงโอ้โหแม่เซฟไม่ได้ครับ เวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครับทดเจ็บ แม่เทวาเคลื่อนไวมาเลยครับ ออฟมงมาทางนั้นมาโนดที่มาโนด ชิปมาให้ออฟ ยัดเลยครับเราตู้ขวาไว้ได้เล่นเร็วเลยฮะมาที่เจ้าไข่ไข่วันนี้ล็อกลงลงหนึ่งไข่ล็อกลงไปสองไข่ยังมาอยู่ไข่ครึ่งครึ่งปุ๊บเข้ากลางครึ่งไปแปดคนสิบห้าคนแล้วครับตอนนี้โอ้โหได้ไหมไม่ได้ครับโดนจิ้มทิ้งออกไปลูกทุ่มต่อครับลูกทุ่มต่อครับอาจารย์นนท์ทุ่มมาบอลแต่วันนี้มงโอ้โหหลุดเสาออกไปครับ โอ้โห อะไรมันจะประมาณขนาดนั้นไม่เกรงใจเสียงคนพากย์เลยครับ หวัดจิ๊ก โอ้โหมาเจอบอลมันๆอย่างนี้เลยอายครับ อายครับพรุ่งนี้เอาอะไรคุยกันล่ะครับตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องคุยกับใครพรุ่งนี้ครับแล้วผมไม่พูดจากันยังไงก็อย่าหาว่ากันนะครับ <laughs> โอ้ ลูกทุ่มครับ
ชมพูครับชมพู
เสียงบอกชมพูครับชมพู ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องไปถ่วงครับเล่นบอลให้สนุกครับ มาโนดตะแหวกมาโนดเข้าทางเอาแล้วครับต้องมีโอกาสครับหรือไม่พี่มอนจะไปมอนแหวกมาบอลบอลบอลจะไปสุดท้ายฟาวครับโอ้โหมีบอกว่ามีไปตัดขาเป็นรวบครับจังหวะนี้ ย้อนกลับมาให้ฟาวโอ้โหพี่อย่าดู YouTube เยอะ <laughs> ตีไปผลักกันครับอ่า จังหวะนิดหน่อยครับนิดหน่อยฮะ ฟังสัญญาณอยู่แล้วครับฟังสัญญาณอยู่แล้วบอลถอยมากำแพงถอยครับผู้สินมีครับฟังขอคำอธิบายได้ อ่าเล่นในสนุกครับอยู่ในเกมอย่างเดียว โอ้โหบอกสนุกมากครับคู่นี้ตั้งแต่เมื่อวานครับมายันตรงนี้ในคู่นี้ตอนนี้ครับเอาไปก่อนเจ้าผ้ากะโหลก <laughs> ทีนี้ครับเจ้าบอล ตั้งแต่ตีระเบิด บอลยัดอีกทีหนึ่งติดบล็อกพี่หนึ่งบอกเอาไปก่อนครับมา แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไม่ทันครับโอ้โหมาจริงๆครับเชิญสองทีมมอบกลางสนามเลยจับมือกันนิดหนึ่งโอ้โหคู่นี้สูสีสุดมันครับสนุกจริงๆครับ จังหวะเข้าบอลอะไรกันหนักเบาไงก็ในเกมครับออกมาก็เป็นเพื่อนกันนะฮะ เป็นพี่เป็นน้องกันครับโอ้โหสนุกครับสนุกสนุกครับจนวินาทีสุดท้ายเลยครับสกอร์สี่ประตูต่อสามครับเป็นทางด้านของเหลนย่าปางเอาชนะไปได้ครับโอ้โหนำสี่หนึ่ง